ใครกำลังหารถ SUV พร้อมใช้สบายนิ่มและดูแลง่ายๆนะครับ ต้องคันนี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ในที่สุดของรถ SUV ที่โคตรสบาย Lexus RX สามห้าศูนย์ เป็น SUV ที่โอ้โหสบายที่ผมชอบมากที่สุด ไมล์แสนสี่ซ่อมครบพร้อมใช้มีบิลซ่อม service นะครับ ภายใน หก เดือนนี่เกือบ สองแสน ซ่อมมาครบ เปลี่ยนอุปกรณ์มาครบนะครับ ในราคาจับต้องได้นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ผมบอกเลย คุณซื้อมานะ คุณเอามาซ่อมอ่ะ คุณโดนอีกเยอะเลยนะครับ แล้วรถไม่จุกจิกเลย เดี๋ยวไปดูเลยเลยกันว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ถ้าทุกคนเห็นผมรีวิวรถตอนนี้จะเห็นเลยว่าช่วงนี้ผมจะ รีวิว Lexus ค่อนข้างเยอะนะครับ Lexus มือสองอ่ะ มันเป็นรถที่ซื้อแล้วโคตรคุ้ม เพราะอะไรรู้ไหม มือหนึ่งมันแพงกว่า Mercedes-Benz นะครับ แพงกว่า บี เอ็ม เยอะ อย่างที่สอง รถมือสองราคาตกมาก ซื้อมือสองนี่โคตรคุ้ม อย่างที่สามนะครับ มันเป็นรถที่ ซ่อม service ไม่ได้แพงเลยนะครับ เป็นรถที่ service ง่าย ไม่รักอู่ครับ รักเจ้าของที่ส่วนใหญ่รถมันจะอยู่กับเจ้าของซะเยอะ ใช้ดีสบาย ตัวนี้นะ เป็น Lexus Generation Generation ที่ สาม นะครับ เป็น gen แรกนะ ที่ Lexus กับ Harrier แยก body กันทำนะครับ แบบชัดเจนเลย ตั้งแต่ผมใช้ Harrier มาหรือ Lexus มานะครับ Lexus gen นี้เป็น gen ที่สบายที่สุด นิ่มที่สุด รถ body ใหญ่ขนาดนี้ ด้วยเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเพียงพอนะครับ แล้วมันดีไซน์ทุกอย่างได้นิ่มมาก ซึ่ง gen ใหม่เนี่ยถามผม ผมว่ามันก็ดีนะ แต่สิ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวเครื่องยนต์นะครับเขาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแล้วเป็น สองร้อย ที นะครับ แล้วก็การดีไซน์ช่วงล่างเนี่ย gen หลังจากนี้จะค่อนข้างแข็งกว่า gen นี้นะครับ gen นี้จะให้ความนุ่มนวลกว่านะครับ ซึ่งผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเนาะ มันมีตั้งแต่ตัวขับสองนะครับ แล้วก็ขับสี่ คุณต้องการรถขับเคลื่อนที่ขับดีนะ ใช้งานเกาะถนนนะครับ แล้วมันนุ่มสบายมากๆ ภายในหรูหรา ผมบอกเลยว่า RX สามห้าศูนย์ ตอบโจทย์ครับ เมื่อ หนึ่งสามห้าศูนย์น่ะ สี่ล้านกว่าถึง ห้า ล้านนะครับ ตอนนี้ราคาตกมากๆแล้ว อาการประจำรุ่นของรถรุ่นนี้นะ ถามผมผมว่าไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่นะครับ คุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามระยะ ช่วงล่างนะ สามารถทำได้ทั้งคันจบๆ ไม่นับโช้คเนี่ย สองถึงสามหมื่นเป็นไปได้นะครับ แนะนำเลยว่าเดี๋ยวนี้โช้คก็มีหลายแบรนด์ที่ให้คุณเลือกตามความชอบ ที่ผมเจอบ่อยๆก็คือ คุณต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ โดยเฉพาะน้ำมันเฟืองท้ายบ่อยๆ ถ้าเป็นขับสี่นะ อุปกรณ์พวกนี้อายุมันเยอะนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย มีโอกาสทำให้สมองสมองเกียร์หรือกล่องเกียร์พังได้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะ ตรงตามระยะของมันนะบอกเลยมันขับดีแล้วทนทานมากๆด้วยครับ ตัวรถนะเป็นเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย นะครับ คู่เกียร์อัตโนมัติห้า speed นะเป็น สอง จี อาร์ เอฟ เอฟ อี นะเป็นเครื่องที่ Toyota ใช้ในหลายๆรุ่นอยู่แล้วนะตัวรถนะ เครื่อง วี หก สามพันห้าร้อย ซีซี เนี่ยมันให้แรงม้าได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้านะครับซึ่งแรงเลยนะคือเอาจริงๆเป็นรถ SUV ที่เกาะถนนแล้วแรงมากเนี่ยผมลองเหยียบให้ดูนะเนี่ย คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับแรงมากเลย คันนี้เนี่ยตัวรถข้างนอกเขาแต่งมาครบหมดแล้วนะผมลืมบอกว่าคันนี้นะครับมีใส่ชุดแต่งนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นของ เอ็ม แซด นึงของญี่ปุ่นนะครับมีสเกิร์ตมีกันชนหน้ามีลิ้นหน้าหลังนะครับสเกิร์ตหน้าหลังนะครับสเกิร์ตข้างแล้วก็ทำออกท่อคู่นะครับเวลาออกท่อคู่เนี่ยจะมีเสียงอยู่นิดนึงเนี่ยถ้าคุณเปิดสลูปนะ โอ้โห ไม่อยากบอกแล้วตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ จริงๆเสียงท่อนี่ไม่มีอะไรนะเนื่องจากว่าเขาทำออกท่อคู่นะครับ ท่อคู่มันเดินทางเสียงมันเดินทางเอาจริงมันเดินระยะทางไม่เท่ากันมันเลยเกิดเสียงนะครับซึ่งถ้าปิดซันรูฟแทบไม่ได้ยินเลย แต่งภายนอกก็เท่นะครับเปลี่ยนล้อ เอส เอส อาร์ นะครับเป็นล้อ Full Form นะ ขอบสิบเก้ามาผมว่าล้อสวยนะหรือใครไม่ชอบเนี่ยไม่อยากได้ล้อบอกได้นะครับเดี๋ยวผมสับกับล้อ ขอบสิบเก้าให้ สิบแปด หรือ สิบเก้า ของ Lexus ให้นะครับ เอาจริงออปชั่นคันนี้เยอะนะคันนี้ได้สเกิร์ตกันชนนะครับแต่งจากญี่ปุ่นมานะครับมี Head Up Display มาพร้อมเลยนะครับ จากโรงงานเลยนะสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับมี Cruise Control ตัวนี้มีเมาส์เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงดีเลยมีเมาส์จากโรงงานมาไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะเล่น ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้หมดนะครับที่สำคัญมี Panoramic Sunroof นะครับบานใหญ่อยู่ข้างบนออปชั่นมีครบทุกอย่างตัวเบาะภายในสีดำซึ่งหายากนะ เอาจริงผมไม่ค่อยเจอนะครับคันนี้เป็นสีดำภายในสีดำ สวยมากนะครับรถคันนี้รถไมล์แท้ไมล์แสนสี่นะครับมีบิลซ่อมเป็นฟ่อนเลยซ่อมอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะเขาเปลี่ยนพวกท่อต่างๆนะครับหัวเทียนคอยนะครับลูกรอกสายพานแล้วก็ยางแท่นเครื่องทุกอย่าง เปลี่ยนหมดแล้วนะครับเปลี่ยนของแท้ด้วยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนเลยแล้วล่าสุดนะครับลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนสมองเกียร์นะครับ solenoid นะแล้วก็ตัวกล่องนะครับมาเรียบร้อย service เดี๋ยวดูบิลนะรถนะครับ service มาพร้อมเอาง่ายๆคิ้วขอบคิ้วขอบประตูอะคิ้วรีดน้ำนะครับเขาก็เพิ่งเบิกใหม่คิ้วนี่เนี่ยเกือบ สองหมื่น นะ เอาง่ายเบิกแท้หมดนะครับภายในทำสีมาครบหมดนะครับรถคันนี้เครื่องเสียงดีเพลงเพราะขับดีนิ่มในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับหรือ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับหรือโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าขับโคตร
ครับมาดู Spec รายละเอียดของตัว Lexus RX สามห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซ่อมพร้อมใช้มีบิลเป็นฟ่อนและขับโคตรดี พร้อมชุดแต่งของแท้หมดนะครับ ชุดแต่ง เอ็ม แซด เนี่ย สั่งมาจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นเกือบแสนนะ เป็นของแท้นะครับ ตัวรถนะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นออปชั่นครบเกือบครบหมดแล้วนะครับ มีจอ กลาง แล้วก็ตัว Head Up Display นะครับ ออปชันที่ส่วนใหญ่ของตัวนี้มีหมดนะครับ Panoramic Sunroof ครบสุดเลย ตัวรถเป็นสีดำไม่มีชนหนักนะครับ สีสวยมากๆ มาดูไฟก่อนนะ ไฟตัวนี้เป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ สภาพสวยมากเลย เจ้าของเก่าจริงๆ คือเขาดูแลรักษาดีมากนะครับ เขาเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่างเกือบหมดเลยนะ แต่พอดีเขามีเหตุจำเป็นต้องขายนะครับ ตัวนี้เป็นที่ฉีดไฟหน้านะ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง เอ็ม แซด จากญี่ปุ่นนะ ข้อดีเนี่ยคุณดูมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือใครไม่ชอบชุดแต่งเนี่ยแจ้งได้นะ ถอดออกได้นะครับ ไม่ชอบผมชอบเนี่ยผมมาใส่รถผม <laughs> ตัวสีดีมากๆ คือตัวรถเนี่ยเอาจริงก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไมล์เท่านี้สภาพเท่านี้นี่คือถือว่าหายากมากๆนะครับ อ่าดูดูกระจังนะ สวยงามหมดนะครับ ตอนนี้เครื่องสตาร์ทปิดปกตินะเนี่ย สตาร์ทเสียงปกติมากๆนะครับ เสียงเบามากๆ
มาดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซี นะ สอง จี อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับ เครื่องยอดฮิตของ Lexus อยู่แล้ว Toyota นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าเป็น วี หก สามพันห้าร้อย ซีซี ให้แรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับ คู่เกียร์ หก สปีด แต่คันนี้นะ โคตรดีคือเขาเปลี่ยนอุปกรณ์มาหมดแล้ว คุณดูเนี่ย เปลี่ยนศูนย์แท้หมดทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนลูกรอกสายพาน เปลี่ยนอุปกรณ์ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เช็คคอยทั้งหมดมาเนี่ยเขามีบิลข้างในรวม service เรื่องเกียร์เกือบ สองแสน นะครับ ใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลย แล้วข้างในเนี่ย อ๋อ แล้วก็แบตก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยนแบตเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างโดยรวมคันนี้ถือว่าสวยมาก ใครได้ไปโคตรคุ้มนะ ลืมบอก body ไม่มีชนนะครับ body เดิมน็อตเดิมทุกชิ้นนะครับ มาเช็คได้ เนี่ยน็อตเดิมไม่เดิมดูแงะดูพวกนี้ได้นะครับ ดูได้หมดเลย ถือว่าคุ้มมากๆ ตัวล้อนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเก้า นะ เป็นล้อ four form นะครับ เบานะ ขับดีนะ ล้อแท้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Bricker เอส เอส อาร์ สาม นะครับ จริงๆตัวล้อรวมยางเนี่ย ตอนเขาออกมาเหยียบแสนนะ แล้วก็ยางสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ เจ้าของเขาแทบไม่ได้ใช้เลยนะ คือรถไม่ได้โหลดเตี้ยนะครับ รถปกติเลย เนี่ย คุณดูโช้คสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูโช้คก่อน โช้คก็เปลี่ยนมาสภาพปกติเลยนะครับ โช้คเดิมๆ แล้วก็รถคันนี้เนี่ย จริงๆเน้นจอดนะ คุณดูล้อนะ ผมว่าล้อสภาพโอเคเลยนะครับ จริงๆเป็นล้อขอบ สิบเก้า นะ ไซส์มาตรฐาน ใครไม่ชอบล้อนี้นะครับ คุยกันนะ ผมมีล้อ Lexus ขอบ สิบแปด สิบเก้า นะ ตรงรุ่นให้นะครับ คุณดูอย่างหนึ่ง คือเจ้าของคันนี้นะ เขาค่อนข้างละเอียด อุปกรณ์ข้างหลังทั้งหมดนะครับ เนี่ย จริงๆเขาจัดการเปลี่ยนมาแล้วเนาะ เนี่ย คุณดูกัน อุปกรณ์ทั้งหมดเปลี่ยนมาครบหมดนะครับ แล้วก็คันนี้นะ
ของแต่งนะครับ เอ่อสเกิร์ตทุกอย่างมาครบหมดนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับเรียบร้อย ตัวนี้เป็นคิ้วรีดน้ำเนาะเวลาฝนตกนะครับน้ำรีด เออมันอาจจะเก่าไปบ้างนะครับเจ้าของเปลี่ยนแล้วเบิกใหม่นะ คุณเห็นข้างๆเนี่ยที่ผมไม่แกะไม่ใช่นะครับผมอยากให้เจ้าของใหม่เป็นคนแกะนะเนี่ย คุณมันใหม่มากอ่ะเนี่ย คุณรู้ไหมว่าสี่ชิ้นเนี่ยเหยียบสองหมื่นนะครับ บอกเลย เนี่ย เขาเบิกใหม่หมดเลยนะครับคิ้วทุกสามเอ่อทั้งสี่ด้านนะคิ้วเบิกใหม่หมดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะอยากให้ดูนะครับให้ดูออกมาดู คันนี้นะครับมีสเกิร์ต ข้างนะ เนี่ย ชุดนี้เป็นชุดแต่งนะครับมันต้องประกบเข้าไปในประตูนะ เนี่ยชุดสเกิร์ตตรงนี้สวยมากนะครับ ตรงรุ่นพอดีเป๊ะเลยนะครับ สเกิร์ตข้างนะครับอีก option ที่ไม่พูดไม่ได้นะครับคือ panoramic sunroof นะครับอันนี้เป็นซันรูฟยาวนะสองตอนนะครับซึ่งทำให้รถมันขับโคตรดีเลยอันนี้จะมีเฉพาะในตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของแต่งนะเนี่ยคุณดู คิ้วตัวกันสาดฝนนะครับ จริงๆถ้าไม่ชอบบอกผมนะ <laughs> คันนี้จริงๆเนี่ย ถ้าไม่ติดผมมี Lexus อีกคันหนึ่งนะครับผมเก็บไว้ใช้แล้วนะตอนนี้ผมมี Lexus อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช เอาไว้ใช้อีกคันหนึ่งนะครับ ไม่งั้นนะคันนี้เรียบร้อยผมเรียบร้อยเพราะเอาจริงๆนะคุณกันสาดนะล้อเนี่ยคุณรู้ไหมว่าล้อขับล้อแม่งดีมากเลยนะครับจริงๆมันเป็นล้อญี่ปุ่นที่แบรนด์ดังมากเลยนะ คือถือว่าแบบดีสุดๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับก็เดิมๆเลยเนาะเดี๋ยวอันนี้เราติดติ๊กเดี๋ยวเราถอดเดี๋ยวเราลอกติ๊กเกอร์ให้นะครับคันนี้สีสภาพสวยมากเลยนะ นี่ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์นะครับบอกเลยอย่างที่ผมพูดในคลิปเนาะ ใครถ้า ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมันเนี่ยเอาขับดีนะผมบอกเลยสามห้าศูนย์แม่งขับโคตรดีเทียบกับราคาตอนนี้นะครับเพราะมือหนึ่งมันสี่ล้านอ่ะตอนนี้ราคาแม่งจับต้องได้มากๆเลยนะครับ ชุดนี้จะมีสเกิร์ตล่างนะครับ ชุดแต่งข้างล่างพร้อมท่อคู่มานะครับ บอกเลยนะ ท่อคู่นะครับอันนี้คือเขาทำท่อมาเพิ่มนะท่อเนี่ยเดินคู่ออกมาทั้งคู่นะครับ นี่ คือมีท่อทั้งคู่เลยนะไม่ได้ทำหลอกนะครับก็เดินใหม่หมดนะแล้วก็มีสเกิร์ตหลังตรงนี้ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ถือว่าสวยเลยนะนี่นะครับมีกล้องมองหลังมาจากโรงงานแล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะสภาพสีโอเคทุกอย่างโอเคหมดนะครับด้านหลังเนี่ยคือสภาพทุกอย่างถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ยเก็บทุกอย่างนี้คือจริงๆนะถือสภาพเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วนะ นะครับคุณดูล้อยางอะไหล่ คุณดูล้อยางอะไหล่นะครับ มีครบอุปกรณ์ครบทั้งหมด ครบตามที่เห็นเลยนะ ที่เก็บของนะครับของรถรุ่นนี้เยอะนะ คือต้องบอกนี้เลยที่เก็บเยอะแยะเลย มีครบหมดเลยนะครับ เนี่ย จริงๆหมุดยังไม่เคยถูกหลุดออกมาเลยนะครับ นี่นี่ลำโพงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึงนะครับ เนี่ยตัวดึงพับทั้งสองฝั่งนะครับ เบาะสามารถพับ สี่สิบ หกสิบ ได้นะอเนกประสงค์สุดๆนะครับ นะครับของ Lexus นะกุญแจอยู่นี่นะครับ จริงๆอ่ะ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวท็อปอ่ะอีกอย่างที่คนเขาไม่รู้นะ ส่วนใหญ่ตัวนี้จะมี keyless นะครับนี่ล็อกเรียบร้อยนะครับ จะเป็น keyless คู่หน้านะ อย่างมือเปิดเนี่ยเปิดได้เลยนะครับ คันนี้เบาะถือว่าสวยนะ หนังเดิมๆนะครับโอเคแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ นี่เป็นทุที่ดันหลังนะ ปรับขึ้นปรับลงได้หมดนะครับ อยากให้ดูความสวยของรถปิดประตูก่อนนะอันนี้จะเป็นเมมสามระดับนะ เปิดแอร์ก่อนร้อนมากเลยครับโอ้ตอนนี้อากาศร้อนมากนะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับโอ้
เอ็ม อี Competition อย่าง Beat the Bit จากจุฬาลงกรณ์
โอเค คันนี้นะครับ ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ เอาจริงคันนี้ถือว่าสภาพดีมาก service ทุกอย่างตามคำแนะนำที่ผมเคยรีวิวไปหมด อย่างเช่นอย่างแรกนะครับ คอนโซลทั้งหมดนี้หุ้มใหม่หมดแล้วเนาะ จัดการรีวิวอย่างดีนะครับ หมดแล้ว อีก option หนึ่งที่ที่นี่คันนี้มีนะครับ ก็คือ Head Up Display นี่เดี๋ยวเราซูมเข้าไปให้ดูนะ นี่คุณเห็นตัวเลขไหมครับ นี่ตัวเลข สมมุติเราเลือกวิทยุนะนี่สมมุติตอนคุณขับนะนี่ตอนคุณขับนะครับ ความเร็วมันก็จะขึ้นตามอุปกรณ์ทุกอย่างไอ้ตามความเร็วที่เราขึ้นนะครับนี่เป็น option ที่มีเฉพาะในคันนี้นะ
พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะ นี่ปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้หมดนะ ขึ้นลงนะครับ ใช้งานได้นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่มี Cruise Control ให้นะครับ ตัวนี้มีสั่งงานด้วยเสียง มีจอครบหมดแล้วเนาะ อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ออปชันตามนี้ก็กดลงไปนะครับ มี Park Sensor นะ เอ เอฟ เอส นะครับ เลี้ยวตาม แล้วก็ Snow นี้ก็คือจริงๆมันคือเวลาถนนลื่นนะครับ คุณใช้ Snow ได้นะ มันออกตัวมันจะออกแบบใช้ออกตัวเกียร์สองนะครับนี่โหมดขับขี่ต่างๆนะครับ จริงๆ สามารถมีโหมดลับโดยการกดค้างนี้ทีหนึ่งนะ มันจะสามารถเข้าไป setting เนี่ย speed sensor นะครับ shift lock นะครับเนี่ยเข้าไปคุณสามารถเข้าไปดูออปชันที่ต้องปรับนะครับ จากในนี้ได้นะครับเนี่ย
เลือกตามฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ โอเคอันนี้นะครับก็จะเป็นปรับความสว่างของจอเนาะ โอ บี ดี Trip นะครับน้ำมันที่เปิดฝาท้ายที่ฉีดไฟหน้านะครับกระจก พับออโต้นะครับจะพับตอนนี้เลยก็ได้เนาะ นะครับพับออโต้นะครับ หรือ จริงๆสามารถปรับนะครับกระจกซ้ายขวาได้ นะครับเนี่ยปรับซ้ายขวาได้หมดเลยเราปรับให้ดูนะ เนี่ย ใช้งานได้ปกตินะครับ ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับปรับได้ Lexus เป็นรถที่ขับง่ายนะครับวิสัยทัศน์ดีมากนะแฟนผมเป็นคนชอบรถรุ่นนี้มาก นะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะเพราะด้วย body ที่ใหญ่นะครับมันมองชัดมากๆเลย เนี่ยคือหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีนะครับของคันนี้ นี่ก็จะเป็นที่บังแดดนะครับ Lexus ก็จะสามารถดึง ทุกอย่างได้ คือคุณอุปกรณ์ทุกอย่างนะต้องบอกก่อนว่ามันจะมีความนุ่มนวลของเขานะครับตัวนี้เป็นซันรูฟนะครับอันนี้เปิดปิด panoramic sunroof ขึ้นข้างบนได้เนี่ย คุณจะปิดคุณก็แค่กดตรงนี้นะครับ close นะ สามารถปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปิดไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้แสงเข้า Option Head Up Display สามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับเปิดปิดนะอันนี้เป็นความสว่างนะครับและนี่คือระยะขึ้นลงนะเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับโอเคมาดูตัวจอนะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ของปีเขาแล้วเนาะ ตัวเมาส์เนี่ยจะปรับตรงนี้นะครับง่ายๆกดเมนูทีหนึ่งนะครับ destination นะครับ จะเราจะ enter นะตัวนี้นะครับก็กดเข้าไปตรงนี้นะนี่คือเลือกเอานะครับ นะ กดตรงนี้เข้าไปได้นะครับ อย่าง destination อันนี้เราเลือกอย่างอื่นแล้วกันเนาะเพราะเนื่องจากว่า map มันไม่ใช่ map ไทยอยู่แล้วนะครับ รถ grey เนาะ เราดู info โทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ fuel consumption นะอันนี้ นะครับ map data นะครับ โอเค setup ต่างๆของรถนะเซตได้เยอะนะครับ general ก่อนนะ เนี่ยนะครับ auto screen change keyboard พวกนี้นะครับอันนี้พวกเกี่ยวกับจอเนาะ pointer ต่างๆนะครับนาฬิกา นะครับอันนี้ time zone ไปฮ่องกงเหรอ นะครับ voice อันนี้จริงๆสั่งงานด้วยเสียงสามารถสั่งได้นะ map นะครับ รถคันนี้มันเป็นสเปคฮ่องกงโทรศัพท์นะเซตทุกอย่างได้นะครับบลูทูธได้ อันนี้ maintenance ต่างๆของตัวรถเนาะ นะครับ climate ก็ปรับแอร์ได้ นะครับปรับได้หมดเลย อันนี้ audio นะครับเนี่ยสามารถเล่น เอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะ แล้วก็สามารถตั้งเครื่องเสียงตรงนี้ได้นะครับ ดี เอส พี Auto Edit Sound Level นะครับคือเวลาขับมันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถปรับ อี คิว ได้เนาะ ตัวเครื่องเสียงนะครับอันนี้ตัว Air นะ ปรับซ้ายขวาได้นะครับปุ่มฉุกเฉินอยู่นี่นะ อันนี้จะเป็นปรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสแกนอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นหัวเกียร์นะ โอเค แอร์เย็นนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์อย่างที่บอกนะครับ จริงๆก็คือ enter คือเอานะ display ต่างๆ นี่ก็คือ display ตัวจอนะครับ กดเลือกตัวจอเนาะ ลายไม้ทุกอย่างนะ ผมว่าสวยงามมาก คันนี้คือสภาพเขาโอเคมากนะครับ เนี่ยขับสี่นะครับ ถ้าเป็น สองเจ็ดศูนย์ จะไม่มีตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น diff lock นะครับ เอาไว้ลุยเนี่ย จะตัวนี้จะกดแล้วมันก็จะขึ้นไฟมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ กดอีกทีนึงถ้าไม่ได้ใช้นะ อันนี้เป็น traction control นะครับ โอเค เกียร์กลางก็ปกตินะ อุปกรณ์ไว้ทุกอย่างในนี้ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยใส่ ยู เอส บี ใส่ที่ชาร์จตรงนี้ได้นะครับ กล่องเก็บของ ได้เยอะอยู่แล้วเนาะ ตัวเบาะนะครับ เบาะด้านข้างก็ถือโอเคนะ นะครับ สภาพภายในสวยเลยนะครับ คือเขาเก็บมาให้หมดแล้วนะ นี่ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ซื้อรถนะ ผมบอกเลยว่าซื้อแพง ซื้อเอาสภาพพร้อมใช้แบบนี้นะ คันนี้เนี่ย ผมเช็คยกเช็คแล้วนะครับ เป็นรถที่ต้องบอกก่อนว่าสภาพดีนะครับ แล้วก็ซ่อมมาครบหมดแล้วนะ อันนี้เป็นประวัติเข้าศูนย์นะครับ เนี่ยเขาเข้าศูนย์ล่าสุดนะครับ ตอน ไมล์เจ็ดหมื่นกว่ารถคันนี้เช็คเขาเช็คไมล์แท้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีบิลเข้าศูนย์พร้อมนะ แล้วก็บิลที่เหลือนะคุณดูนะ คุณดูบิลที่เขาซ่อมมานะครับ โหอย่างเยอะอะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู บิลลูกค้ามีเป็นฟ่อนอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าเพิ่ง service นะ อันนี้จริงๆ service เนี่ย service ใหญ่ล่าสุดนะไมล์แสนสี่นี่นะครับ เนี่ยเขาเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องนะ เนี่ย มีน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ยางฝาวาล์วนะ เนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ O-ring ย่อฝาวาล์วนะครับ ปะเก็น O-ring นะครับ หัวเทียนเนี่ยเปลี่ยนหัวเทียนแท้นะครับเนี่ย หัวเทียนแท้หกหัว ปลั๊กเสียบคอยนะครับ น้ำมันเกียร์เนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยน้ำมันเกียร์กองเกียร์นะครับ ปะเก็นอ่างเกียร์แหวนรองนะครับ น้ำมันเฟืองท้าย เนี่ยใครได้ไปเนี่ยจบๆเลยนะ เนี่ย น้ำมันน้ำมันเบรกนะครับ ท่อน้ำบนท่อน้ำล่าง นี่ของแท้หมดนะ O-ring นะครับ ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำนะครับ เนี่ยเปลี่ยนของแท้นะคุณดูราคานะ เนี่ย เขาเปลี่ยนของแท้หมดเลยนะ โอ้เยอะมากนะครับ เนี่ยสายพานนะ ลูกตั้งทุกตัวนะครับ มูเล่ไดชาร์จนะ คุณดูราคานะ จริงๆมันไม่ได้แพงแต่ผมเปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับปลั๊กไดชาร์จหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำของแท้ด้วยนะ เนี่ยแปรงถ่านเนี่ยโอ้โหใครได้ไปเนี่ย อย่างที่ผมบอกไงเอาจริงถ้าผมไม่มี Lexus อีกคันนะครับ ผมไม่ขายคันนี้แน่ ลูกค้าเขาดูแลมาดีจริง อัดบูททุกอย่างเนี่ย แบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนด้วย ทั้งหมดเนี่ยคุณโดนเขาเพิ่งโดนไปแสนหนึ่งเนี่ย แล้วคุณเขาโดนไปตอนไหน เขาเพิ่งโดน เนี่ยเดือนเก้านะครับ ปีที่แล้วเอง เนี่ยไม่กี่เดือนเองนะครับ อันนี้คือบิล ยอดหนึ่งแล้วเนาะ ยอดที่สองนะครับ อันนี้เปลี่ยนแบตนะ เมื่อกี้ที่เห็นดูไปแล้วนะครับ อันนี้น้ำมันเครื่องนะครับ รอบหลังอีกทีเนาะ เนี่ยน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยแหวนรองน้ำมันเกียร์นะครับคือพอดีคันนี้เนี่ยเขาจัดการนะครับเปลี่ยนสมองเกียร์เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้บิลนี่คุณดูบิลนี่นี่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับประเก็นอ่างเกียร์นะ อันนี้ก็คือรอบก่อนหน้านี้นะครับ เร็วสิ้นเปลือง อุปกรณ์เนี่ยคุณดูบิลเนี่ย นี่บิลอีกหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้ หุ้มคอนโซลนะครับเปลี่ยนยางคิ้วเนี่ยยางคิ้วตัวนอกนะคุณดูนะตัวละ สี่พัน นะครับ เนี่ย ยางคิ้วทั้งหมดเนี่ยอันนี้เปลี่ยนยางคิ้วนะ เปลี่ยนยางคิ้วยังโดนไป หมื่นเจ็ดพัน นะครับเนี่ย หมื่นเจ็ดพัน เปลี่ยนยางคิ้วทั้งหมดเลย โอ้เยอะมาก นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เยอะสุดนะครับ อันนี้อันเดิมเนาะแล้วก็อันนี้รอยรั่วต่างๆเขาเช็คหมดแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางนะครับเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยคุณดูเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ตั้งศูนย์แล้วก็อันนี้มีเปลี่ยน solenoid เกียร์นะครับเขาเพิ่งฟ้องเนี่ย แล้วคุณดูกล่องควบคุมเกียร์ solenoid เกียร์นะครับคุณดูบิลนี้โดนอีกห้าหมื่นกว่าบาทแทบไม่ต้องทำเลยแล้วนะครับคุ้มสุดแล้วนะพอเข้ามานั่งข้างในนะครับขาเหลือเฟือนะคุณดูอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับคันนี้ถือว่าสภาพดีเลยนะเนี่ยคุณดู เนี่ยอุปกรณ์สภาพโดยรวมถือว่าดีมากๆนะครับเบาะ Lexus อะเอาจริงนะ มันนิ่มสุดแล้วคุณ ผมชอบมากเลยอะนั่งทางไกลๆนะครับสบายมากๆเลยนะมันเป็นเบาะที่นั่งสบายปรับเอนได้นะครับแล้วโดยเฉพาะข้างบนนะมี panoramic sunroof ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับถือว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับ ภายในสีดำบอกเลยว่าหายากมากนะส่วนใหญ่จะไม่ใช่สีนี้นะครับ ใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับ
ครับได้เห็นรายละเอียดแล้วก็สเปคนะครับของตัว Lexus RX สามห้าศูนย์ นะตัวนี้เป็น Lexus RX สามห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับรถคันนี้ไมล์แสนสี่นะแต่งมาครบ อุปกรณ์ออปชันภายในมีมาครบหมดแล้วนะครับซ่อมครบนะครับ ออปชันก็เยอะนะมีจอนะครับมีซันรูฟนะแล้วก็มี Head Up Display นะครับ ราคานะครับมือหนึ่ง ห้าล้านนะตอนนี้นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับบอกเลยว่าคิดช้านะไม่ทันคันนี้จริงๆมีคนถามตั้งแต่ตอนผมกำลังเก็บงานนะครับคันนี้เราเก็บงานมาให้หมดแล้วสีดำอย่างสวยเอาจริงนะแค่ชุดแต่งนะครับสั่งจากญี่ปุ่นเนี่ย ของแท้เนี่ยคุณสั่งมานะผมว่าคุณโดนมีเหยียบแสนนะ หลายหมื่นเลยอะกว่าจะประกอบกว่าจะทำสีนะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอันนี้มีท่อคู่จากโรงงานหล่อๆเลยนะครับหรืออยากจะทำเดิมคุยกันได้นะครับนะครับใครสนใจ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับหรือโทรมาที่เบอร์ add ไลน์นี้ได้เลยนะครับสุดท้ายฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับสวัสดีครับ